สี่เรื่องสำคัญที่จะนำเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เรื่องแรก ก็คงเป็นเรื่องที่เป็นประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และฉบับที่ แปดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่และก็ปีเดียวกันนะครับ ทั้งสองฉบับนี้เป็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ต้องขออนุญาตว่า ในส่วนนี้เนี่ย เมื่อวานสื่อมวลชนเองก็ได้ลงข่าวค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะครับ ผมก็จะโดยสรุป จุดไหนที่สงสัยก็แล้วนะครับ ในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ย การจะปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ทั้งทางการเมืองการเลือกตั้งนะครับ วิธีการสรรหาและแต่งตั้ง ก็เป็นวิธีการที่มีความเหมาะสม ที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย